ก็คือคำว่ารัฐประศาสนศาสตร์อะฟังตอนแรกก็คือแบบงงเกินทุกท่าน
เขาก็จะถามว่าอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อีกทีหนึ่ง
ใช่
อะไรนะ
อีกทีหนึ่ง
ปัญหาใหญ่ของภาครัฐที่จะทำให้คุณภาพผู้สูงอายุดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับพวกเรารวมทั้งอาจารย์ด้วย
อะไร ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Singdam Cozy Sphere
โคซี่สเฟีย เย้
และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายของรายการของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตให้
ใช่ ค่ะพี่แม่
เดี๋ยวแนะนำตัวทั้งเราพิธีกรแล้วก็พิธีกรร่วมนะคะแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากเราก่อนละกันนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะออม MIR ค่ะ
เชิญเรามาอย่างที่สองค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราขอเชิญ
แซงนะครับ PA ปี2ครับ
ที่นั่งค่ะ
ครับแล้วก็สวัสดีครับผมขนุน PAPC นะครับผม
แล้วก็
สวัสดีค่ะอาจารย์วิมลมาศค่ะอาจารย์ภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์และผอ.หลักสูตรการเมืองและโลกสัมพันธ์ศึกษา PGS ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับทั้งสามท่านนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันคะเชิญลองค่ะ
อยากให้เราทราบวันนี้นะคะว่า EP นี้เป็น EP ที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์นะคะกับประเด็นทางสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะพี่แพน สิ่งเราจะพูดกันในวันนี้นะคะคือเรื่องของประเด็นสังคมผู้สูงอายุรวมถึงนโยบายคมนาคมนะคะรวมถึงเรื่องของ
เรื่อง
ด้วยใช่นะคะซึ่งทั้งสองประเด็นเนี่ยมันก็ส่งผลนะคะต่อคนในสังคมนะคะรวมถึงพวกเราด้วยนั่นเองเราอยากให้ทราบกันดีนะคะว่าในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองภาครัฐและนโยบายภาครัฐอยู่ตลอดเวลาพี่แม่ นะคะอย่างพี่แบบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพี่แบบยังไงบ้าง
นี่ไงช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งนโยบายมันก็ต้องมาเนอะออกไหมทุกคนก็แบบว่ามีการ present นโยบายพรรคต่างๆอะไรอย่างนี้แต่แน่นอนว่าอันนี้เราต้องอ่านต้องให้การอธิบายก่อนว่ารัฐประศาสนศาสตร์กับในเรื่องของนโยบายสาธารณะเนี่ยมันคืออะไรคือในภาพกว้างให้คุณผู้ชมของเราเนี่ยมีไอเดียในการแบบว่าคิดต่อพวกเรา
ก็ รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะพูด สรุปสั้นๆก็คือการบริหารจัดการภาครัฐในเอกการเรียนรปศเนาะในจุฬาก็จะแบ่งการบริหารจัดการเป็นสามขาด้วยกัน บริหารจัดการทรัพยากรบุคคลค่ะการวางแผนและนโยบายแล้วก็การบริหารการเงินการคลังภาคสาธารณะนั่นเอง ส่วนนโยบายสาธารณะเนี่ยเมื่อกี้ออกแบบพูดไปนิดนึงแล้วว่าพูดช่วงนี้มันก็เกี่ยวข้องใช่ป่ะเรื่องเลือกตั้งนโยบายพรรคต่างๆก็พูดถึงเรื่องนโยบายจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายสาธารณะเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
เราตื่นนอนมาตอนเช้า กดเปิดปิดแอร์เปิดไฟ นโยบายพลังงานมีความเกี่ยวข้องถูกไหม
อ่า
ถู
จริงๆแล้วรัฐประศาสนศาสตร์กับนโยบายสาธารณะเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเลย
อืม
แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเรียนรัฐประศาสนศาสตร์กับนโยบายสาธารณะเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรียนไปแล้วก็เอาไปวางแผนนโยบายแก้ไขปัญหาสังคมอะไรอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเรียนการวางแผนการออกแบบการคิดที่เป็นระบบเพื่อที่จะเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เฉพาะแค่นโยบายสาธารณะค่ะสามารถเอาไปปรับใช้ได้
ก็จริงๆก็คือคำว่ารัฐประศาสนศาสตร์อะฟังตอนแรกก็คือแบบงงคือ
อ่าคืออะไรใช่ไหมคือ
นึกออกไหมแบบ
ยาว
อันนี้ก็
อะไร
มาก
คือเอาไป
คืออะไร
บอกเพื่อนคณะอื่นว่าเออแบบเรียนรัฐประศาสนศาสตร์เพื่อนคณะแบบ
เขาก็จะถามว่าอะไรนะ
อะ
อะไรนะอะไรนะ
ทีนึง
อะไรนะ
ทีนึงให้พูดอีกครั้งก็พูดไม่ได้ละ
อ่า
แต่ว่าถ้าเราไปดูคำอื่นหรือว่าเปลี่ยนภาษาอังกฤษอย่างเช่นบริหารรัฐกิจหรือว่า public administration อย่างเงี้ย
อื ม อ่า
เราก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจของรัฐต่างๆที่มันแบบเอฟเฟกกับเราโดยตรงโดยที่เราไม่รู้ตัวพอเราได้เข้ามาเรียนในภาค PA แล้วมันก็ทำให้เห็นภาพนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย
ทีนี้มาเข้าสู่นโยบายที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวเราพอสมควรเลยนั่นก็คือในเรื่องของผู้สูงอายุนั่นเองหลายประเทศทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะหรือว่า aging society นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบแค่ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้สูงอายุอย่างเดียวเนาะแต่ในเรื่องของแบบภาพใหญ่ของเราเองนะคะ
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายหลักที่ผลกระทบอย่างนี้คือเรื่องของรัฐบาล
อืม
เพราะมันจะมีเรื่องของนโยบายที่ต้องจัดทำเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรัฐบาลเนี่ยควรจะปรับปรุงหรือว่ากำหนดนโยบายในส่วนสำหรับผู้สูงอายุไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
ประเทศไทยเองเมื่อปี 64 นะคะก็เป็นสังคมสูงอายุสมบูรณ์แล้ว
อืม
มันหมายถึงว่าโครงสร้างประชากรเนี่ย 20% เป็นประชากรสูงอายุ
อืม
สังคมสูงอายุเนี่ยค่ะ มันเรียกว่าเป็น wicked problem เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราพูดถึงประเด็นผู้สูงอายุเรานึกถึงเรื่องอะไรบ้าง
คือเขาจะต้องแบบเข้าโรงพยาบาลเข้าเฮลของคนแก่ด้วยเองที่อันนี้ก็มองแล้วว่าประเทศเราอาจจะไม่ได้ถึงประเด็นนี้มากหรือเปล่า
แค่ที่เราคิดกันเร็วๆก็มีทั้งเรื่องสาธารณสุขมีทั้งเรื่องสวัสดิการมีทั้งเรื่องแรงงานมีทั้งเรื่องการเดินทางการขนส่งเป็นเรื่องที่ยิ่งกว่าซับซ้อนเพราะว่าต้องอาศัยหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ความเชี่ยวชาญเนี่ยหลากหลายสาขาเพื่อที่จะมาระบบของการเป็นสังคมสูงอายุเนี่ยมันน้อยลงแล้วก็วัยเราวัยพวกเราเนี่ยค่ะจะได้รับภาระน้อยลงแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเวลาที่เป็นผู้สูงอายุใช่ปะในอนาคตแน่นอนว่าจะต้องรับภาระในการดูแลสมาชิกครอบครัวเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมปัญหาใหญ่ของภาครัฐที่จะ
การเดินทาง
ร่วมกันคิดวิธีที่จะทำให้คุณภาพผู้สูงอายุ คนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วในวันนี้
ค่ะ
ดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับพวกเรารวมทั้งอาจารย์ด้วย
อะไร
ใช่
ในอนาคตถ้าเกิดจะเป็นผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ย
ในอนาคต
นโยบายเนี่ยก็จะต้องมีทั้งสิ่งที่เรียกว่า reactive แล้วก็ Reactive ก็คือว่ารับมือกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แล้วณปัจจุบัน มีนโยบายที่ policy recommendation ว่ารัฐบาลปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเนี่ยควรจะต้องมีการปรับปรุง หรือว่ามีการเตรียมการยังไงบ้าง เพื่อที่จะรองรับสังคมสูงอายุของไอเดียเกี่ยวกับเรื่องการสร้างหลักประกันรายได้ financial security ค่ะ มีเรื่องการทำให้การคมนาคมขนส่ง การเดินทางของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นไปได้สะดวกขึ้น แล้วนโยบายที่มันสร้างหลักประกันรายได้ให้กับผู้สูงอายุอะค่ะ ก็ยังไม่ชัดเจนมาก แต่ว่าอาจจะยังพอเห็นว่าตามโรงพยาบาลของรัฐอย่างเงี้ยหรือว่าตามสถานที่ราชการต่างๆ จะมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุมากขึ้นละเช่นเตรียมการใช่ไหมเตรียมการสำหรับแบบพวกเราวัยเราวัยแรงงานหรือว่าวัยคุณพ่อคุณแม่เราที่ยังทำงานอยู่ แล้วก็กำลังจะเป็นผู้สูงอายุ เรื่องหลักประกันรายได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ รัฐบาลต่างประเทศที่มีการใช้มากก็คือจะเป็นเรื่อง pension เนาะ saving for pension จริงของพวกเราก็จะมีประกันสังคม
ประกันสังคม
เฮ้ยแต่มันน้อยมากเลยอะแต่ว่าลองคิดดูว่าประชากรส่วนใหญ่ในประเทศไทยเขามีไหมคะนโยบายที่มีลักษณะ proactive เนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะในการสร้างหลักประกันรายได้ในอนาคตหลังวัยเกษียณทำยังไงให้ผู้สูงอายุเนี่ย มีบำนาญที่เพียงพอในการดำรงชีวิต แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการปรับ พวกการบริการสาธารณะค่ะ เช่นคมนาคมหรือว่าแม้แต่กระทั่งเรื่อง universal design ว่าการออกแบบเมืองให้มัน friendly กับการใช้ชีวิตของคนทุกวัยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ให้ผู้สูงอายุเนาะ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับคนทุกวัยด้วย เราเห็นผู้สูงอายุออกมาใช้ชีวิตข้างนอกมากขึ้น เราหรือว่าวัยเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ย ก็จะเรียกว่ามีแบบเห็นแบบการใช้ชีวิตผู้สูงอายุที่เรียกว่ามี visibility มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำให้เราคิดถึงตัวเองในวัยสูงอายุมากขึ้น พยายามที่จะสร้างสังคมให้มัน age friendly ไม่ใช่แค่กับตัวเราเองแต่กับ เราในอนาคตอีกด้วยที่จะมีประโยชน์กับผู้สูงอายุ
รัฐบาลที่ดีเนี่ยควรที่จะต้องศึกษาแนวโน้มของประชากร เพื่อที่จะได้ออกนโยบายให้แบบมันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันที่มันเป็นอยู่จริงๆเนาะรัฐเนี่ยควรที่จะต้องเข้ามาจัดการอย่างจริงจังคือควรที่จะเป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งในการกำหนดนโยบายด้วยซ้ำเนาะ
อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่ารู้สึกว่ามุมมอง perspective ของคนต่อแบบบ้านคนชรามันยังแบบมันยังแอบอันนี้ส่วนตัวคิดว่ามันเอฟเฟกในเรื่องของแบบนโยบายเรื่องคนสูงอายุด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มเห็นความจำเป็นสิ่งที่เรียกว่า senior living นะคะหรือว่าเป็น senior complex ที่ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่เป็นชุมชน พอไทยเราเริ่มเข้าสู่สังคมสูงอายุ คนเริ่มเห็นความจำเป็นในการที่จะนำเอาโมเดลนั้นมาใช้ในเมืองไทยมากยิ่งขึ้นทัศนคติของผู้สูงอายุในปัจจุบันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ
อ่า
เปลี่ยนไปด้วยอาจจะมีความ independent มากขึ้นณปัจจุบันยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงอยู่สำหรับที่การที่จะไปอยู่ใน
บ้านพักคนชรา
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีนโยบายอย่างหนึ่งที่เรียกว่าช่วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความ independent ได้ยาวนานขึ้น สิ่งนั้นก็คือการส่งเสริมสุขภาพ มีสุขภาพที่ดีสามารถดูแลตัวเองได้ไปนานๆเนี่ยก็จะเท่ากับว่าเราก็ย่นระยะเวลาที่คนจะต้องไปพึ่งพาการไปอยู่อาศัยใน senior living หรือว่าการจะต้องพึ่งพาผู้ดูแล
ตัวอยากจะแนะนำเพิ่มละกันคือตอนเนี้ย คนนะยังเข้าใจแล้วก็มองปัญหาของคำว่า aging หรือ age society เนี่ยไม่เหมือนกัน ควรจะมีมุมมองต่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้อย่างน้อยก็ในภาพเดียวกันก่อนว่าเราควรจะไปโฟกัสกับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าได้ว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้จริงๆจะเรียกว่าคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนาะเพราะว่ามันเป็นรากฐานของสิ่งอื่นๆที่เหลือทุกอย่าง นโยบายของรัฐเนี่ยควรจะอย่างน้อยควรจะมีภาพของปัญหาหรือว่าภาพในการรับมือปัญหาที่ชัดเจนร่วมกันก่อน
นะคะเราก็กลับมานะคะเข้าสู่รายการของเราสำหรับใช่ไหม หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของสังคมสูงอายุนะคะและแนวทางที่มันควรจะเป็นที่แบบว่าเราควรจะทำอย่างไรนะคะภาครัฐเนี่ยควรจะมีวิธีการจัดการยังไงทีนี้เนี่ยเรามาเข้าสู่ประเด็นต่อมากันดีกว่าพี่แม่
อืม อืม
นะคะคือเรื่องของนโยบายคมนาคมนะคะที่มันส่งผลนะคะต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะรวมถึงเรื่องของการวางแผนด้วย
อืม
นะคะซึ่งอย่างที่เราได้เห็นนะคะว่านอกจากว่าสังคมไทยเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะสังคมไทยเราเนี่ยก็ยังเป็นสังคมที่รถติดเป็นสังคมแห่งการรถติดนะคะการเดินทางที่มันลำบากเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่พวกเราอย่างเดียวแต่มันส่งผลทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุด้วยแหละ
เลยติดใช่ อืม ใช่
นะคะยังไงพี่แม่
อย่างเมื่อกี้เองก็มีที่อาจารย์ถามตั้งแต่เมื่อกี้เนาะว่าผู้สูงอายุเองก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะจากการเดินทางอันนี้เดี๋ยวขอเล่าประสบการณ์ของตัวเองละกันที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดมีเราก็มีคนแก่อยู่ด้วยคุณยายนะคะทีนี้แน่นอนว่าในชุมชนเราเนี่ยนะคะใกล้ๆบ้านเราเองก็มีคนแก่ประมาณนึงนะคะแล้วเขาก็จะต้องไปตรวจประวัติต่างๆสิ่งที่ลำบากมากเลยเนี่ยก็คือพวกเขาไม่มีรถแล้วมันเดินทางลำบากมากเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้มีขนส่งสาธารณะเหมือนบ้านเราว่าอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าสู่คำถามของเราเพราะว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะต้นตอส่วนหนึ่งมันมาจากการวางผังเมืองการกระจายความเจริญที่มันไม่เท่าเทียมกันในประเทศไทยด้วยหรือเปล่า
อ่า อ่า อืม อ่า เออ รถอ่าใช่
คิดว่าทุกอย่างที่พูดมามีส่วนนะคะแต่ว่าไป สำหรับอาจารย์เราคิดว่าการวางผังเมืองไม่ใช่ปัญหาหลัก
อืม
ใช่เพราะว่าความเป็นเมืองที่มันมากขึ้นอาจจะพูดถึงในเมืองก่อนเนาะในลักษณะในเมืองก่อนแล้ววางผังเมืองดีแค่ไหนรถบนถนนมากขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาจราจรอยู่ดี
อืม
แล้วก็ที่น่าโฟกัสมากที่สุดจริงๆก็ว่าอาจารย์ไม่ใช่เป็นคนไม่ได้เป็นคนแรกที่พูดเรื่องนี้นะ
ค่ะ
คิดว่าเราต้องโฟกัสเรื่อง relief ว่าทำยังไงให้ปริมาณรถในถนนเนี่ยมันลดน้อยลงซึ่งหลักๆแล้วก็น่าจะเป็นการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ
พัฒนา
ถูกไหมแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องประเด็นผู้สูงอายุน่าจะเป็นการขนส่งสาธารณะ for all สำหรับทุกคนที่อาจจะเป็นเรื่อง
อืม
Data ด้วยแหละ
อืม
Data อันนี้ขึ้นลงรถโดยสารเพื่อที่จะให้รู้ว่าเส้นทางไหนที่มีจำนวน
อืม จำนวนคนใช้
ใช้เยอะ
คนใช้เยอะหรือว่ายังไงแล้วก็เอาไปวางแผน
เยอะ
Data พวกนี้ไปวางแผน
ก็คือเสริมอาจารย์มาว่า ปัญหารถติดมันแทบจะเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าคือมันเอาจริงๆมันมีสาเหตุแบบร้อยแปดพันเก้าเลยที่ทำให้รถติด
อืม
ตกลงรถติดคือถนนเล็กเกินหรือรถเยอะเกิน
อ๋อ
จริงๆคือทั้งคู่นึกออกปะแล้วเวลาเรา ลงไปดูเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งสาธารณะหรือการคมนาคมเราจะเห็นอะไรที่มันแบบเละเทะหรือมั่วซั่วในการออกแบบของ การคมนาคมของไทยในแบบอย่างเช่นในเรื่องการขนส่งสาธารณะนี่มันจะมีหลักที่เรียกว่าhierarchy of transportation หรือว่าการลำดับขั้นของการคมนาคม transportation ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจะต้องเชื่อมต่อกันและมันจะต้องอยู่ในระยะที่คุณสามารถเดินได้ขนส่งสาธารณะของบ้านเรามันแทบจะไม่เชื่อมกันเลย
ไม่ได้เชื่อ
อืมอืม
แล้วก็ไม่แบบเราจะให้เราเดินไปถึงโหมด transportation อื่นๆก็ไม่ไหว
อืม อ่า
จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากเลย ก็คือ การเคารพกฎจราจร
อืมมากเลย
ซึ่งปัจจุบันไม่ได้ปัจจุบันหรอกก็เป็นมาตลอด
เป็นมาตลอด
ว่าคนก็จะไม่ค่อยเคารพกฎจราจรซึ่งเราเรียกว่าใช้เทคโนโลยี
อืม
อย่างในรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่ออสเตรเลียเขามีการใช้ AI จับตามกล้องแยกไฟแดงคือที่นั่นน่ะซีเรียสมากเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือ
คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้การจราจรติดขัดส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการขนส่งสาธารณะด้วยเนาะ
อืม
คือถ้าถามแบบคนปกติทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากที่จะใช้ขนส่งสาธารณะกันแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคุณภาพอะเนาะพูดตามตรงแบบฝุ่นคืออะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรกับแต่ละวัน
ไม่มีภาพ
เราคิดว่าเนี่ยก็เป็นอีก solution หนึ่งก็คือภาครัฐเนี่ยต้องแบบแก้ไขปัญหาให้ขนส่งสาธารณะเนี่ยมีคุณภาพด้วย เราคิดว่าผังเมืองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดด้วยเพราะว่ามันจะมีความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นในกรุงเทพหรือว่ารวมถึงประเทศไทยเอง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่จราจรติดก็เพราะว่าเหมือนเป็นเพราะผังเมืองที่เอื้อให้เกิดการรวมศูนย์ของธุรกิจให้มันอยู่ในแค่ตัวเมืองเท่านั้นทำให้เวลาที่คนจะเดินทางไปที่ทำงานอย่างเงี้ยถ้าสมมติที่ทำงานสำนักงานใหญ่ออฟฟิศแต่ละที่ของราชการเนี่ยอยู่ที่ใจกลางตัวเมืองก็อาจจะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดด้วย
ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่เราบอกกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้ง
อืม
แคมเปญการหาเสียงต่างเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องมาฟังเนาะมาชั่งตวงวัด
ค่ะนโยบายต่าง
นโยบายใดๆแบบเป็นการเสนอนโยบายต่างๆนะครับให้ลองมาลองเสนอหรือว่าเปรียบเทียบนโยบายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นของผู้สูงอายุ
ๆผู้สูงอายุ
จริงๆแล้วเท่าที่เห็นนะคะ นโยบายของพรรคการเมืองส่วนใหญ่มีความเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่แล้วก็คิดว่านโยบายส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะรับมือมากกว่า
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดถึงเรื่องสวัสดิการส่วนใหญ่พูดถึงเรื่องขึ้นเบี้ยยังชีพเบี้ยผู้สูงอายุที่อยากเห็นมากขึ้นน่าจะเป็นนโยบายที่มีลักษณะการเตรียมรับมือ
อ่า
เป็น proactive
ใช่สำหรับพวกเราใช่สำหรับพวกเราในอนาคตมากกว่ามีส่วนน้อยอะค่ะที่จะไปโฟกัสตรงกลุ่มคนที่ยังเป็นวัยแรงงานหรือว่าเยาวชนอยู่
นึกออก
นโยบายที่ไปโฟกัสกลุ่มผู้สูงอายุณปัจจุบันเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเกิดคำถามนะไม่รู้ว่าเราสงสัยกันหรือเปล่าสมมุติว่าขึ้นเบี้ยยังชีพเราสงสัยว่าเงินจะมาจากไหน
ก็ทุกคนแบบพวกเราที่เป็นคนลงมา
ภาษี
ภาษีของพวกเรา
ใช่ปุ๊บเนี่ยสงสัยแล้วว่าแล้วเงินจะมาจากไหนเฮ้ยมันเป็นหมื่นล้านเลยนะ
อ่าเงินจะมาจากไหน
แหล่งที่มา
มันเป็นหมื่นล้านแล้วคือเวลานโยบายพวกนี้ค่ะคนจะมีความต่อเนื่อง ผู้ออกนโยบายเองจริงๆอยากจะเห็นว่ามีกลไกอะไรที่จะมา support รายจ่ายตรงนี้สำหรับสวัสดิการนี้ในอนาคตเพื่อการตัดสินใจของประชาชน ที่หนึ่งเสียงทุกคนมีความหมาย ผู้ออกนโยบายเองจริงควรจะมีนโยบายที่เชื่อมโยงกันเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเนาะ
คือเราอะอยากที่จะเห็นการเตรียมตัวในระยะยาวของรัฐบาล
อืม
นโยบายที่อาจารย์พูดว่าส่วนใหญ่ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มเบี้ยข้าราชการหรือว่าบำนาญประชาชนอาจจะมีความเป็นทุนนิยมไปหน่อยคือเราไม่ได้จะมาแบบ discredit หรือว่าอะไรคือเราเห็นว่านโยบายนี้เนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่เราก็อยากตั้งคำถามว่าสามารถที่จะเกิดประโยชน์อะไรในระยะยาวได้ไหม
discredit เออมันเอาไปพออ่ะเออถูกแล้ว
ใช่ ในเรื่องของค่าครองชีพด้วยในเรื่องของระบบเศรษฐกิจโดยรวมด้วยเนาะซึ่งนโยบายที่เราอยากเห็นเกี่ยวกับในการบ้านของคนชราที่มันมีคุณภาพมากขึ้น
อืม
แล้วก็ในส่วนของเรื่องผังเมืองเนี่ยเราก็อยากที่จะเห็นสถาปนิกหรือว่านักผังเมืองเข้ามาเล่นการเมืองมากกว่านี้
อืม
นโยบายที่มันเกี่ยวกับผังเมืองจริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีมากน้อยขนาดนั้นแทบจะไม่มีใครกล่าวถึงเลยเรื่องนี้คนที่มีส่วนมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาเป็นตัวแสดงในกระบวนการออกนโยบายในเรื่องนี้จริงๆ
อืม อืม
จะเป็นเรื่องของ policy communication หรือการ สื่อสารหรือว่า express นโยบายออกไปว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่เขามักจะเลือก
อืม
สื่อสารนโยบายในเรื่องที่มันแบบ
มัน catch เออ
คนเข้าใจง่าย มันแบบ
ใช่
มัน catch คนฟัง
คนเข้าใจง่ายเหตุผล
เออและเหตุผลทัน
เรื่องเงิน
ทันทีใกล้ตัวแบบคนเห็นปุ๊บโอ้โหแบบนี้แหละชอบเลย
เออ
เท่านั้น
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่มาของพวกนโยบายที่มันแบบดึงดูดใจคนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการเรื่องเงินเรื่องแบบอะไรที่มันแบบโอ้คนเห็นแล้วปุ๊บเข้าใจเลย
อืม เออ
ดึงเสียงได้เลยทีนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า ปัญหาบางอย่างที่มันสำคัญแต่ว่าแบบคนไม่ค่อยรู้จักก็ไม่ถูกเอามาพูดถึงการแก้ปัญหาที่มันเป็น proactive แก้ปัญหาในระยะยาวคนอาจจะแบบพอคนไม่ได้เห็นถึงความสำคัญหรือว่าไม่ได้มี
เออ
vision เดียวกันกับนักนโยบายเขาก็ พรรคการเมืองก็ไม่ได้เลือกที่จะหยิบมาเพราะมันไม่ได้ attract คนมากขนาดนั้นจริงแล้วเวลา
อืม
นำเสนอนโยบายออกมาเนี่ยมันต้องมี information หรือ evidence ออกมาด้วยว่าเราจะทำได้ยังไงมันจะมีกระบวนการยังไงเอาอะไรมารองรับบ้างเราจะก็เรื่องนี้มันต้องทำควบคู่ไปทั้งสองฝั่งนอกจากตัวประชาชนเองก็จะต้องมีความมี aware ที่จะแบบตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของนโยบายแล้วผู้ออกแบบนโยบายหรือพรรคการเมืองเองก็จะต้องแบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเผยแพร่ evidence หรือความเป็นไปได้ของตัวนโยบายออกมามากกว่านี้ด้วย
เรื่องหนึ่งที่อยากจะเห็นมากขึ้นก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็มีระดับมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยในการบริหารจัดการ
อืม
ภาครัฐให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบคืออาจจะไม่ใช่แค่การรับฟังความคิดเห็นละ
อืม อ่า
ควรจะต้องมีการแลกเปลี่ยน dialogue ที่มันมากกว่าการแค่รับฟัง
อืม
สื่อสารอันนี้สำคัญมากเพราะว่าจริงๆแล้วเราลองฟังเวลาหาเสียง น้อยครั้งมากที่จะมีพรรคการเมืองพูดถึง how จะบอกว่า what ให้อะไรใช่ให้อะไรแต่ว่าไอ้เป็นกับกลายเป็นการบ้านของ
อืม ว่าได้อะไร อืม
voter ไปว่าเราจะต้องไป figure out ว่าเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงโอเคถ้าเราเลือกพรรคนี้ไปแล้ว
มันยังไง
ทำให้ได้แน่นอน
เขาจะทำสิ่งนี้ได้
ทำสิ่งนี้ได้มีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วในประเด็นหลักๆของเรานะคะทั้งที่เราก็ require ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ กระบวนการในการได้รับนโยบายของเราแต่ก็มีสิ่งที่อาจารย์ก็ recommend มากๆเลยคือการเป็นของประชาชนที่เราควรจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมจริงๆไม่ใช่แค่ในเรื่องของเสียงแหละ
มันก็ควร
มันก็ควรต้องมีใช่ไหมคะ
เพราะมันสามารถยังประโยชน์ได้กับพวกเราทุกๆคนในสังคม
จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 5 ของเราซึ่งก็เป็น EP สุดท้ายสำหรับรายการ
สุดท้ายแล้ว
Singhdam Cozy Sphere ของเราในซีซั่นที่ 1 นี้เองนะคะแต่ก่อนจากกันไปแล้วเราก็มี motto ประจำรายการของเรานะคะที่เราจะขอส่งท้ายให้กับผู้ชมนะคะได้ฟัง 3 2 1 Roses are red, violets are blue,
Roses are red, violets Politics
Politics can be cozily hot, we are are blue ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
we ขอบคุณทั้งสองมากเลยค่ะอาจารย์คุณพี่หมู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ